กราบสวัสดีพี่น้องปอกปลายเบิร์ดสุภูสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ยังมาบ่ทันครบดอกจ้าแต่ว่าสิลงน้องจ้าบ่าวน้ำกับบ่าวเอื้อมาแล้วจ้า
สบายดีเด้อ
สบายดีจ้า ส่วนข้าวจิตตุยก็ยังบ่ทันได้มาเทื่อเนาะก็สิรออีกจักหน่อยเนาะ กับ มาแต่เด็กสองคนเนาะส่วนผู้ใดก็ไปเอาเจตุยเนาะรอเอาเจตุยตุยนะจ๊ะ ไปลง สภาพ คือว่าซาดาไซอยู่บ่แม่นบ่ มาพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้ปลาบ่หรือว่าเฮาสิได้อีหยังหรือว่าบ่ได้อีหยังเลยนะจ๊ะวันนี้เนาะ คนมีความรักค่ะเนาะ หอยอะไรก็ยังไงก็ไปหาขัวเนาะ เออ จะเหม็น เหม็นดี
อืม
เออ โหบ่ได้เคยขัวหอยก็ไปหาขัวหอย
เอ๊ะบอก
เออ
บักหอยมันขมขื่นหอยขมนะ
บักหอยมันขมว่าซั่นเอ้ย
ตอนนี้ก็กลายเป็นสันในที่ขมขื่นจ้า
เออ อืม
สูงสูง สูงแน่
อืมพี่น้องเอ้ย
มือกล้องไหน
เป็นมือกล้องนะคะแล้ววะมีมือกล้องพกติดโตในคุมือนี่เนาะ
ได้มือกล้องแล
เออ้
ว
โห เบิ่งนี่ก็หูงานกะแท้ อืม โห
เมียครัวครัว
เออเมีย <laughs> เออเนาะหอยนี่คือทรงสิหวานเนาะบ่แม่นหอยดอกขม
หอยหวานจ้า
หอยหวานจ้า
หอยหอมน้ำ
เออเลยเนาะอืม
นั่นมาเฮ้ยนั่นมา
เออน้ำปานนะแม่เออถือ
มาพี่พี่มาเฮ้ยเฮ้ยพี่มาทางนี้
ถือกระต้องคือกระต้าไหนผู้โอ้ยซูมเอาเลยนะพี่น้อง
ทางนี้หอยลายได้เลย
เออบ่แม่นกะสิเล่ากับข้าวป้าแล้วบ่นั่นน่ะ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยนอนนี่กันเน่า
เออ นั่นนี่กันเนาะ
นอนนี่กันโอ้ยเคยไม่ได้อาบน้ำ
เออ เออเนาะแผวกวงก็หอยจ้าเออ
น้องอีสานคนอีสานนิดหน่อย
อิสาคนอือ คนมีความรักค่ะเนาะเฮ้ย
ไม่ได้คิดยังมากมายดอกเฮากับธรรมดา
เออ เออเฮาก็นับบ่ได้ขึ้นอีหยัง <laughs> สบัดไปกว่าหอยจ้าพี่น้องจ้าอำมาลากับ เนาะ ไปมาตั้งป่าครับพี่น้อง
ได้อีกแล้วบ่
ได้อีกแล้วบ่ ป่ายัง เอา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 ขึ้นมาเลย เอาขึ้นมาเลย สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อาจจ้าตอนนี้กำลัง ตึกแห่จ้าพี่น้องจ้า เออพูดเต้นออกทางหลังปุ่นเลย เต้นออกทางหลังจ้าโอ้โอ้โอ้เต็มเต็มจ้าเต็มเต็มผู้ผู้ผู้ อย่าเข้ามาอีกครับแก้วออกไป ออกไป เต็มแหพี่น้องเต็มแหจ้าผู้ผู้เต็มอยู่ครบครบ ผู้พี่น้องเบิ่งในกว่าผู้เต้นอ้อยข้าเจ้าอยู่มาเต้นอ้อยได้แล้วลูกนี่ไป โอ้เต็มแฮพี่น้องเอ้ย หากะมามอยอำมาลาเรียบร้อยมื้อนึงนี่มา มาม่านโลดพี่น้อง อืม ปอโถ เอาเออเอาขึ้นมาโลดเอาขึ้นมาโลด เออเนาะอันนี้ก็ใครแต่ว่าเฮ้ย
พูดเด้อสิน้าไปเบิ่ง
น้ำไปเบิ่งบ่เฮ้ย เอากระตาตีเฮ้ยลงไปใส่เฮ้ย เอาโลดเอาขึ้นมาโลดเอาขึ้นมาโลด เออ โอ้ เฮ็ดยังไงเจ้าเฮ็ดยังไง อืมโอ้ พี่น้องเนาะบัตรเพิ่นสิมาน เออบัตรเพิ่นสิมานจ้าแฮ ตึกบาทเดียวก็เต็มแฮจ้าพี่น้องจ้า
เอาไลฟ์สดได้น้อย
เอาเอาซ้ำห้าร้อยเฮ้ย
มีการตอบอยู่ว่า สาม แม่นบ่เป็นไร
เอาเอาแต่ป่านะเฮ้ยบัดนี้นะมันอันอะไร
จะไปปานนจันทร์
เออ บอบอปล่อยปล่อย
ปล่อยนะ
มันบ่ใหญ่ อืมเอาป่าพี่น้องเอ้ยบาทเดียวเท่านั้น ว้าวเฮ้ยตัวนั้นมันน้อย สามสี่ ใกล้สิกินแล้ว บอบเอา
มันตัวน้อยกับเอา โอ้น้ำนนนี่ เจ็บน้ำไง
มันน้อยพูด
โอ้ย เห็นแน่
เออตึกบาทเดียวนะเออเอารถเออ อ่าพี่น้องเอ้ยบาทเดียวเท่านั้น
ไปให้ละตุ๋ยโลด
อุ้ยแล้วมีการสวงสวีทด้วยอีสาตัดภาพไปทางพุ่นพี่น้อง ตัดภาพไปทางพุ่นจ้า พูนพี่น้องพูนเนาะคนมีความรักกันเนาะ บ่เฮ้ยบ่ได้เฮ้ยอิจฉาข้าเจ้า เนี่ย
แปดแปด
เออ
เก้า นั่น เอาตัว
มันตัวใหญ่อยู่
เอานั่นนะ
ปล่อยซะตัวนั้นมันบ่ยำไปได เอาโลด
กูจะขาดิเอาน้ำลงมา น้ำพัดโตนี่พัดน้อยก็โตผู้ปล่อยบางที่นี่พัดว่าปล่อย
<laughs> จากเดียวใดเนาะเออ เจ้าอย่ามาเถียงเด้อ
มันออก
เถียงเมียบ่คือเถียงหน้าเด้อ อืม
ปลาเทียเจ็ดแปดโตพี่น้องเอ้ย
เป็นยามพันยาวขอดตัวเก้านะ
อืม เพิ่นยามพี่น้องเอ้ย
เก้า
ใจคือบอกลง
มามาเบิ่งพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้าปลาตัวใหญ่โอ้ย พูนพี่น้อง เต็มกระตุงกระตานะจ๊ะมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยตัวละโลผู้ประจักษ์
จะให้เบิ้งเด้อทุกคนเด้อ
ตัวละโลผู้ประจักษ์
อันทางนั้นนะเพิ่นสาวี
ปลดแหเฮ้ยบัดนี้นั้น
ทางนั้นนะทุกคนมาแต่
เป็นอะไรลูก
แต่คุดหอยกันอยู่ทาง
เป็นอะไรลูก หนาวบ่
จังใดนี่บ่ได้หอยเพิ่น
อ้าวก็คนมัน เขาก็สวงสวีทแต่ว่าเฮ้ยนะคนมีความรัก บ่ได้คือข่อย
โมเมนต์นี้มานานแล้วเนาะ
เออบ่ได้คือข่อยแต่ว่าเฮ้ย
นี้วันนี้เจ๊ตุ๋ยมากัดอำมาลาโดยเฉพาะ
ความวงความหวานนะจ๊ะถ่ายกงถ่ายกล้องให้กันเด้อ
โอ้ยข้าวเลย
อืม โอ้เจ็บแขน มาพี่น้องพี่ทางนี้
จ้าป่านะ
พ่อแล้ว
ทางนี้นะปิ้งอยู่จ้าทางนี้ก็ปิ้งจ้า
ปลานวลจันทร์ได้ตัวหนึ่งได้ตัวบักไงเนาะ
พูน อืม เพิ่นกำลังเฮ็ดหิ้งของเพิ่นนะจ๊ะ
เจ๊ตุ๋ย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เราอันเรายันเจ้ากัดเจ้าเราหลานแล้วก็ฝันอันนี้เจ้าไปบอกไปเล่ากันละ
เรายัง
โอ้
ได้ได้อายแล้ว
ที่อายอายได้ไปบอกไปเล่าอะไร
อืม
ทำงาน ไอ้สิอายยังเนาะต้องทำใจได้
เออ ได
มากเลยมันต้อง
เนาะเฮ้ย
รถใด
แนวมันได้เนาะเฮ้ย
โน่นนั่นน่ะเนาะ
คัน
รหัสตู้เซฟนะพี่อ้ายผัดพี่อ้ายเข้าไปครับ
มาผัดมาหัดใกล้พวกปากหม้อซ้ำนี่
เออ <laughs>
แถวกันแหลมๆสกัดขาบซิดขาบ
เออได้ต้องทำใจต้องเตรียมใจมาแต่บ้านได้คันมาหานี่นะ อืม
แต่อยากัดเอื่อยเด้อ
<laughs>
กัดจังได้เรื่อยๆกับเป็นปากปากปูนอยู่อย่างก้มละลายปิดๆอยู่
เอาแล้ว
เออ
กัดเลย
ไม่มีวัน
ที่บ่ได้มีแนวให้
อืม
ป่าว่าอาร์ตมันบ่หลายอย่าเอาของเราหลาย
กัด
โอ้ ทางนั้นก็คั่วหอยพี่น้องจ้าพู้น คั่วหอยจ้าเนาะคนมีความรักกันเนาะทำไงได้เนาะ
อ่าปลานิ่นง่ายนะคันจังใดนั่น
เออ พู้
บ่ยากบ่ยาก
ปะโกสอนเด้จับเกาะกันเป็น เนาะเออมีการยงการยิ้มให้กันอีกได้เฮ้ย นี่ทางนี้ก็เอาปลาเนาะทางนี้ก็เอาปลาทางนั้นก็คั่วหอย
จะเป็นหรอว่า
เออ ได้เฮ้ย <laughs> เออทางนี้ก็หว่านแหพี่น้องจ๋า
เบิดแล้วป่าแล้วนั่น
หว่านแหเอาปลาจ้า
อันตัวแล้วตุยนี่หนาวเราไปเฮิรนแม่ อะตุยมันหดมาแล้ว
เอารุ่นพี่น้องสิได้บ่สิได้บ่บาทนี้ สิได้บ่จ๊ะสิได้บ่จ๊ะ
เอาพี่พ่อ
อันใด เอาขึ้นมาโลด
เอาว่า หน้านะให้คุณหมอไปลาบซอย
บ่ได้จ้าเขาบ่เอื้อบ่ได้จ้า
ซอยลาบ
เป็นจังได้อ้ายหนาวบ่อ้าย หนาวบ่พิงไพ่เด้ออ้ายเด้อ โอ้ <laughs> เห่าเลยพี่น้อง อืม <laughs>
ซ่อมโลกอยู่บนกับ
ทางนี้กับปีกป่าพี่น้องจ้านี่จ้ากำลังปีงป่าเลย อืม อีชุมเนี่ยเป็นญาติเลยนั่น อืม หลายเหตุการณ์ในคลิปเดียวพี่น้องเอ้ย
จะพูดจะพูดสิผมมาตรงนี้นะเฮาเก่งเก่ง
อืม
เฮ้ย
เออ
เอาป่าเลยเขาคือบ่ให้เป็นนี้ก็คือบ่เสียงแงง
อืม
อันย่างป่ามันสูงโพดนะสูงแล้ว
<laughs> แม่นางย่างป่าจ้า เอาทางนั้นเป็นอะไรทางนั้น
เฮ้ยขนาดเอาสลับลงไปกับบริจู
หืม บ่ได้อยู่
โอ้ยนี่ขนาดเขาหกบนโลกเด้อ
อืม อัสลาม ลงไว้กับบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยมันสิบ่เบิดน้องอหลีบ่
เพื่อพอแล้ว
จะได้ป่าด้วยจ้าเออมันก็จัดไม่ได้ไหม
บาทวันจันทร์โลละร้อยสี่สิบเด้อเฮ้ย
มันเกินแล้วบอก
เออ
ตัวนี้บอลโน่นะทำไมเรา
เอาพี่น้องสุเปิลหาป่าจ้าม่วนและเฮ้ยเนี่ยตึกกันแฮกะ ตึกบาทเดียวก็เต็มแฮเลยจ้า
บอสขึ้นไปขึ้นเป็นอยากขี่ยกไปปากตัวโฟโฟอยู่
เอา ก็คือว่านั่นน่ะแม่ใหญ่ อืม ผู้
งามเนี่ยพอมันโลมอยู่นี่เขาก็จะมา
เออ
ว้าวสมหน่อยไปได้นะอาที่มาไปแล้ว
โอ้ ไปแล้ว ถึกบ่เฮ้ยถึกบ่เฮ้ย เอาพี่น้องรุ่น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  สิได้บ่ หรือแนวใด ปูนทางผู้กับกัวหอยจ้า กัวหอยจ้า กัวหอยซอยน้องบ่เออพุ่นเดนะเออเนาะ
หอยหัน
หอยคือสิลายเนาะในหันน่ะเนาะ
อ๋อหอยหนึ่งมันจะไปขออยู่ในทางน้ำนะเนาะ
เออเออ
ทางอันเป่งน้ำลงนะเนาะ
แม่นเบิ่งในกว่าเบิ่งสิซูมอีกพี่น้อง
คว้าเอาคว้าเอาเนาะ
โหหอยข่อยสิบ่เบิดบ่เนาะเนาะเออ ซูมมาเวียงอั่นขุดมาเวียงบ่หรือจังใดเนาะ เออเนาะ
เฮ้ย
กลัวเอาเออเออซูมซูมเออ
สู้ เฮ้ยนี่นี่เห็นบ่นี่หอยนี่หอยน้อยใหญ่ๆนี่สดปลูอยู่นี่
เออเออ สดปรู้อยู่อ้าวหอยคือดำเนาะ <laughs> หอยเอ้ย
หอยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนี้มันเน่าเฮ้ย
เออน้องนี่เน่าบ่อืม
เฮ้ยเน่ายังบ่ได้มีหอยเน่า
อืม
นี่คอยนี่
<laughs>
แซวนางพี่น้องเอ้ยแซวนางแต่นางบ่ได้ยินดอก
เออแซวนางจ้านางบ่ได้ยินดอกจ้าซูมอย่างเดียวนะจ๊ะเออเนาะเมียขุดผัวละทาย
คือมาซูมแน่เข้าไปใกล้หอยนางอำมาลา
เออจักหน่อยเพิ่นสิว่าลงหอยเด้ออ้าวหอยอันนี้คือมีขนเพิ่นสิว่า
มันซ่องเบิ่งอิหยังกันเบิ่งหอยแมงภู่บ่
เออหอยแมงภู่บ่อ๋อเนาะ
ผัดเห็นรูบึ้ง
เออ <laughs> เอาตัดภาพมาตั้งผีซะพี่น้องเอ้ยเบิ่งป่าจ้าเนี่ยพูนตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเออได้ป่าจ้าได้ป่าพี่น้องได้ป่าได้ป่าทางนั้นก็คั่วหอยทางนี้ก็ได้ป่าจักสิเบิ่งตอนใดก่อนพี่น้องพูนเบิ่งทางพี่บ่เขากำลังส่งสวีทใดๆเอ่ยนี่ตอนนี้ก็งมป่าโอ้ใบหน้าอ่ะเป็นอะไรคืออยากได้ใบหน้า
ธรรมดาจากอำมาลาสประมาณแท้
บ่
นี่เรียนหน้าอยู่หมู่บ้าน
อืม มื้อวานนี่ก็บ่แม่นคนนี้บ่
นักแสดงนะนางเป็นนางเอกงิ้ว
เออ
นางเป็นหนา
เปลี่ยนหน้าได้เนาะเออ
ของฉันดิ
<laughs> อ้าวทางนี้ใหม่บ่ใหม่แล้วบ่จักแม่ใหญ่อ้าวผู้เต้นดงๆออกมาพี่น้องพอแล้วเฮ้ยพอแล้วป่าพ่อกันสิเบิดแล้วป่าพ่อกันเบิดแล้ว
แล้วสิพ่อเอ้ยอยากได้มา
ป้าที่ตัวพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่แฮงตัวใหญ่แฮงตัวใหญ่แฮงพี่น้องเอาเอาบินบินบิน
ประมาณเนาะไอ
เอา
ทำยังไงมันก็หมานเลย
จับ
ซ้ำของเจ้าอยู่
กว้า
เอาบิน
ป่าได้ใหญ่กว่า
อืมไปเอาไปเมียนเฮ้ย
สั่งหน่อยพอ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 
เอา พอแล้วเฮ้ย
ยังยังโมนอยู่มีแบบนึง
เอาพี่น้องขออนุญาตซูมเด้อพี่น้องเด้อผู้เบิ่งแหน่กว่าฮะผู้กว่าหงกว่าหอยอะไรยังไงคุณใหญ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นผัดสิมาม่วนมามันอีหยังยามนี้แม่นยามหมู่ม่วนผัดบ่มาเด้อเออทางนี้ก็บ่ได้ท้อบ่ได้ถอยจ้าบ่ได้ยอมนะเออเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเว้าพื้นอำมาลาไว้เพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าจ้าไปแล้วอ้ายไปแล้วสวัสดีจ้าพูด
สบู่ไม่ล้างหน้านะคะ